สวัสดีครับมาพบกันใน episode สามนะครับสิบห้า มีนาจนถึงประมาณ สิบสี่ เมษาตอนที่ สาม แล้วนะครับ ลัคนาราศีต่อไปคือลัคนาราศีกันย์นะครับ ถ้าพูดถึงเรื่องของการสืบเนี่ยนะ ต้องคนนี้เลยครับ บ้านไหนบ้านนั้นนะครับผมจากหนังเรื่องของ The X-Files ครับผม ออฟน่า สกัลลี่นะครับผมอ่านะออฟน่า สกัลลี่จะมาสืบราชการลับวันนี้ว่าลัคนาราศีกันย์มีอะไรให้สืบบ้าง สิบห้า มีนาปี หกห้า จนถึงประมาณ สิบสี่ เมษาปี หกห้า นะครับออฟน่า สกัลลี่นะครับผมลัคนาราศีกันย์นั่นเองครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับผมลัคนาราศีกันย์ในดวงเดือนนี้เป็นอย่างไรนะครับ ตั้งดวงขึ้นมาเลยอ่าตั้งดวงขึ้นมาแล้ว ลัคนาราศีกันย์ดวงอยู่ตรงนี้นะครับ ดวงอยู่ตรงนี้นะอ่าตนุอยู่ตรงนี้นะครับผมแล้วก็ไล่ไปเลยนะครับ กระดุมพระสาชาพันธุปุตตะ สีแดงไม่ค่อยดีนะครับ สีที่เป็นสีขาวก็ธรรมดาเนาะเดือนสีแดงก็เป็นพวกเรือนอริอุปสรรคศัตรูมรณะโรคภัยไข้เจ็บใช่ไหมแล้วก็วินาศะนะครับ จะเห็นว่าดาวฝั่งนี้ไม่ค่อยมีอะไรนะครับ จะไปอยู่แถวๆนี้กันเกือบหมดนะครึ่งครึ่งฝั่งนี้นะครับผมทีนี้โดยพื้นเดิมของคนลัคนาราศีกันที่ผ่านมาเนี่ย ดาวพฤหัส ดาวพฤหัสเนี่ยเขาไปอยู่ในเรือนของอริมานะครับ ตั้งแต่ประมาณแปดพฤศจิกายนนะครับ ยาวมาจนถึงเนี่ยแปดเมษายนเนี่ยนะครับแปดเมษายนเนี่ยจากอริอุปสรรคศัตรูเกี่ยวกับผู้ใหญ่นะครับผมกำลังจะย้ายละ เดี๋ยวกำลังจะย้ายเข้าปัตตานีละ น่าจะดีแน่นอนแหละนะ คนลัคนาราศีกัน แล้วก็ไอ้มรณะเนี่ยมีดาวเกตเนาะมีดาวมฤตยูเกตก็แปลว่าปุ๊บปั๊บทันทีทันใด มฤตยูก็แปลว่าโรคเรื้อรังนะโรคเรื้อรังเป็นอะไรเป็นนู่นเป็นนี่เป็นนานมาเรื้อรังมาเจ็ดปี เดี๋ยวก็เกิดเดี๋ยวก็ดับ เดี๋ยวก็ไป เดี๋ยวก็มา เดี๋ยวก็ปุ๊บปั๊บทันทีทันใด ราหูจะเข้ามาร่วมมารุมมาตุ้มด้วยนะครับ ทีนี้เนี่ยมันก็กลายเป็นราหูมรณะ เพราะฉะนั้นคนลัคนาราศีกันครับ คุณก็จะต่างจากราศีตุลเนาะราศีตุลเนี่ย ราหูจากเสียย้ายมาดี แต่พฤหัสดีย้ายไปเสียนะครับ ไม่รู้อะไรจะเสียอะไรจะดีมากกว่ากันนะ แต่คนลัคนาราศีกันเนาะเป็นอดีตใช่ไหมเขาบอกว่าเป็นอดีตของคนลัคนาราศีตุลนั่นเอง คนลัคนาราศีตุลก็เป็นอนาคตของคนลัคนาราศี กันถูกไหมน่าจะใช่แหละเนาะเพราะเมื่อวานเราก็บอกใครที่เดินก่อน คนนั้นก็เป็นก่อนนะครับ ก็อย่างคนลัคนาราศีพิจิกที่ผ่านมาถูกไหมครับเขาเป็นพันธุเนาะเขาก็เป็นอนาคตเนี่ยเป็นอนาคต เพราะว่าเขาพิจิกเป็นอนาคตของตุลตุลก็เป็นอนาคตของกันอ่ะประมาณนั้นแหละอ่ะไปไล่เรียงกันเองก็แล้วกันนะครับ รูปดาวครับผมรูปดาวก็อย่างที่บอกครับผมมันก็จะไล่เรียงกันแบบนี้นะครับ ไปดูสี่เฟสแรกก่อนเลยแล้วกัน ดาวอาทิตย์ครับย้าย สิบห้า มีนาจนถึงประมาณ สิบสี่ เมษายนนะครับ สิบห้า มีนาจนถึงประมาณ สิบสี่ เมษายนดาวอาทิตย์ย้ายจากตรงไหนเอ่ย ย้ายจากเรือนอริย้ายเข้าสู่ในเรือนของปัตตนิคู่ครองและหุ้นส่วนอ่าถือว่าต้องดีแน่นอน คนลัคนาราศีกันคุณจะต้องมีเรื่องของการงานความรับผิดชอบ มีเรื่องของความมีเสน่ห์เพราะว่าเราบอกว่าอะไร เราบอกว่าอาทิตย์ที่อยู่ในเรือนของราศีมีนนั้นเป็นอาทิตย์ที่มีตำแหน่งเป็นอุจจาวิราช อุจจาวิราชแปลว่ามีเสน่ห์ในตัวเองเป็นที่นิยมชมชอบ เป็นที่นิยมรักใคร่ชื่นชมเป็นตัวแทนของคนอื่นนะครับ เพราะนั้นอาทิตย์ย้ายเข้ามาอยู่ในเรือนของปัตตนิคู่ครองและหุ้นส่วน มีเกณฑ์ที่จะได้สามีเป็น ทหาร ได้ไหมตำรวจได้ไหมอ่าเนาะมีสามีมี คู่ครองและหุ้นส่วนเป็นข้าราชการมีอันดับมีมีหน้ามีตาในสังคม และหรือตัวคุณเองมีเสน่ห์นั่นเอง ในเรื่องของการงานเองคุณก็จะมีงานที่น่าทำเนาะมีงานที่น่าทำมีงานที่ให้รับผิดชอบมีเกียรติในสังคมนะครับมีหน้ามีตาเชิดชูหน้าเชิดชูตาจากที่เคยตกอยู่ในเรือนของอรินะอุปสรรคในเรื่องของการงาน ตอนนี้ย้ายเข้าสู่ในเรือนของปัตตานีละคนลัคนาราศีตุลเดี๋ยวเดือนหน้าคุณก็เป็นแบบนี้นะก็อดใจไว้นิดนึงก็แล้วกันเพราะว่าคนลัคนาราศีตุลเป็นอดีตของใช่ไหมเป็นอดีตของคนลัคนาราศีกันนั่นเองนะครับใช่ป่ะเออนั่นแหละใช่มั้งหรือว่าไม่ใช่วะอืมเพราะว่าตอนนี้ตุลตุลอยู่ตรงนี้อ๋อตุลเป็นอริใช่ไหม คนลัคนาราศีตุลตอนนี้เป็นอริอ่าเมื่อเดือนที่แล้วเนาะเออนั่นแหละอ่ะมั่วประมาณนี้กันก็คือเป็นอนาคตของตุลตุลก็เป็นอนาคตของพิจิกเออไปไล่กันเองแล้วกันอาจจะพูดผิดพูดถูกนะไอ้เรื่องอนาคตเนี่ยนะเพราะผมมาจากอนาคตไงอืม เพราะนั้นปัตตนินะครับคนลัคนาราศีกันมีดาวอาทิตย์อยู่ในเรือนของปัตตนิถือว่าดีครับดาวอาทิตย์ย้ายเข้ามาในช่วงของ สิบห้า เมษายน สิบสี่ สิบห้า มีนาจนถึงประมาณ สิบสี่ เมษายนอันนี้ขอโทษนะครับพอดีมี message เข้ามาอื้อซ่าเลยนะเพราะนั้นเราต้องรีบจบละอ่ะ ทำคลิปปุ๊บมี message เข้ามาอีกแล้วนะครับอ่ะพอดาวอาทิตย์ย้ายเข้ามาถือว่าดีครับแล้วต่อไปไปดูดาวพุธเลยครับในช่วงที่สองครับช่วงที่สองก็คือการย้ายของดาวพุธนะครับจะเห็นว่าดาวพุธย้ายยังไงก็ย้ายจากเรือนของอริเหมือนกันนะครับย้ายเข้าไปอยู่ในเรือนของปัตตนิเหมือนกันคู่ครองและหุ้นส่วนอ่ะถือว่าดีเหมือนกันแต่ย้ายเร็วเสิร์ชนะครับแล้วก็มีความเป็นประและเป็นความเป็นนิดนั่นคือจะต้องหมั่นดูแลในเรื่องของการเจรจาการค้าขายการสื่อสารในเรื่องของคำพูดจะต้องระวังคำพูดนะครับเขาบอกว่าไอ้ดาวพุธที่เป็นประเป็นนิดเนี่ยนะเขาบอกว่ามีญาติมิตรเนี่ยไม่ค่อยจะดีกับเราเท่าไหร่ก็ ไม่สามารถที่จะพึ่งพาได้แล้วยังมาเป็นศัตรูกับเราอีกนะเพราะนั้นก็อาจจะมีเรื่องที่จะต้องถูกไหว้วานให้ไปช่วยพูดช่วยทำนู่นทำนี่ต่างๆนานาอะไรประมาณนี้เพราะว่าดาวพุธย้ายเข้าสู่ในเรือนของปัตตนิเนาะถ้าจะมีคู่ครองถ้าจะมีหุ้นส่วนนะอาทิตย์เป็นอุจจาวิราชถือว่าพวกข้าราชการหรือคนงานคนทำงานประจำดีนะครับแต่คนที่เป็นพวกพ่อค้าเนาะพ่อค้าเล่พวกพ่อค้าอะไรเนี่ยเข้ามาคบหาเราไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณมีคนมาจีบนะตอนนี้เอาคนที่เป็นข้าราชการดีกว่ากว่าคนที่เป็นพ่อค้านะครับเพราะว่าสี่มีตำแหน่งเป็นปะเป็นนิดแต่อาทิตย์มีตำแหน่งเป็นอุจจาวิราชนี่ไงวิธีการดูคู่ครองต้องดูอย่างนี้ต้องสอนกันด้วยหรือว่าให้ต้องดูคู่ครองให้ดูอย่างนี้นะครับหนึ่งกับสี่คือการทำสัญญาเพราะนั้นเป็นการทำสัญญาข้อตกลงแต่ก็ต้องระวังในเรื่องของสี่คือการเจรจาการค้าขายการสื่อสารด้วยนะครับถือว่าดาวอาทิตย์การงานดีแต่การเจรจาค้าขายย้ายมาดีจริงแต่อาจจะมีอะไรแบบปะแล่มปะแล่มสอดแทรกเข้ามาเนาะเป็นเหมือนกับความเอาเปรียบได้ไหมได้นะครับเพราะนั้นก็ต้องระวังในเรื่องของการทำสัญญานิดหนึ่งก็แล้วกันดาวพุธย้ายนะครับจนถึงสี่เมสี่เมษาเลยแล้วก็ไปช่วงไปนั่นคือช่วงที่สามครับช่วงนี้ครับเป็นช่วงที่อันตรายต่อเนื่องไปแล้วอีกหนึ่งปีครึ่งเลยนั่นคือเรื่องของดาวราหูครับดาวราหูย้ายจากอะไรเอ่ยย้ายจากเรือนของสุภะย้ายเข้าสู่ในเรือนของมรณะนะครับเพราะฉะนั้นย้ายมาตกอยู่ตรงนี้คือมรณะโอ้โหเดิมก็มีมฤตยูโรคเรื้อรังอยู่แล้วเจ็ดปีนะครับมาเจอเกตโรคปุ๊บปั๊บทันทีทันใดแปดโรคประหลาดมาอีกเออมีเกณฑ์ที่จะเป็นโควิดได้ไหมได้ คนลัคนาราศีพิจิกมีเกณฑ์ที่จะติดโควิดได้ไหมได้นะครับเพราะฉะนั้นเพราะว่าแปดมันคือโรคประหลาดไงถูกไหมแปดมันคือโรคประหลาดนะเพราะฉะนั้นมีเกณฑ์จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของรถยนต์ได้ไหมอย่าซื้อรถตอนนี้เพราะซื้อรถมาตอนนี้รถอาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นได้และเป็นปัญหาแบบปุ๊บปั๊บทันทีทันใดและเป็นปัญหาแบบเรื้อรังด้วยนะครับเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งซื้อรถอย่าเพิ่งเปลี่ยนรถตอนนี้คนลัคนาราศีกันนะแปดคือเรื่องของการเดินทางก็ต้องระวังในเรื่องของการเดินทางแปดคือเรื่องของอวัยวะเพศอวัยวะสืบพันธุ์ก็ต้องระวังนะมีมฤตยูก็คือซีสเกตก็คือพวกเนื้องอกได้ไหมเออเป็นเรื่องของเหน็บชาเส้นประสาทเออประมาณนั้นนะครับราหูก็เป็นเรื่องของเอ่อช่องคลอดไข่ไข่ไข่ดัน มดลูกเอออันนั้นอะแถวๆนั้นแหละเออนะวันนั้นต้องระวังตรงนี้เลยปีครึ่งเลยนะครับจนถึงประมาณสิบเจ็ดตุลาปีหกหกนะครับต้องระวังไว้เลยนะครับเพราะนั้นราหูที่ย้ายเข้ามาถือว่าเสียครับเพราะนั้นไปทำบุญก็ไปทำบุญเกี่ยวกับโลงศพนะมฤตยูคือโลงศพผ้าห่อศพนะครับเกตก็คือแผ่เมตตา ยารักษาโรคก็ได้ราหูก็ไปช่วยเหลือสังคมนะครับเพราะนั้นตรงนี้สามดาวเสียนะครับเสร็จแล้วยังไงต่อครับก็ไปต่อในช่วงที่สี่กันเลยครับในช่วงที่สี่มีดาวศุกร์ย้ายดาวศุกร์ย้ายจากที่เขาอยู่ในเรือนอะไรเอ่ยอยู่ในเรือนของปุตตะย้ายขึ้นไปอยู่ในเรือนของอริครับดาวศุกร์ก็คือเรื่องของการเงินและความรักเพราะนั้นในช่วงนี้คนลัคนาราศีกันเองอาจจะมีปัญหาเรื่องของการเงินและความรักได้เกิดขึ้นมาในตั้งแต่ช่วงประมาณหนึ่งเมษายนจนถึงประมาณ สามสิบ เมษายนนะแล้วเราดาวศุกร์ที่เป็นอุจจาวิราชก็หมายความว่าอะไรมีความคล่องตัวสูงนะแต่ทำอะไรชงช่างนะครับไม่ค่อยเป็นระเบียบเท่าไหร่แล้วก็เขาบอกว่าอะไรรักใครรักจริงจริงจังต่อเพื่อนอะไรประมาณนี้เพราะนั้นคุณจะเสียเงินได้จากใครคุณก็จะเสียเงินได้จากในเรื่องของคนรอบข้างของคุณนั่นเองนะครับประมาณนี้เนาะเพราะนั้นต้องระวังเสียเงินจากคนรอบข้างคนที่บ้านได้ไหมได้ด้วยเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นคนลัคนาราศีกันก็ต้องระวังในเรื่องของการเงินและความรักมีเรื่องของความรักเข้ามา ก็อาจจะแบบว่าเป็นเรื่องของการกระทบกระเทียบกันเป็นเรื่องของอริอุปสรรคในเรื่องของความรักอุปสรรคกับใครอุปสรรคกับความรักของผู้ใหญ่เนาะเรื่องของการไม่สามารถสื่อสารต่อกันได้อะไรประมาณนี้เพราะดาวพุธก็ไปตกบะตกนิดด้วยต้องระวังเอาไว้แล้วกันนะครับไปช่วงที่ห้าเลยละกันช่วงที่ห้าเองดาวพุธย้ายครับอ่าจากดาวพุธไปกี้ย้ายอยู่ในเรือนที่ดีเห็นไหมมันก็ย้ายต่อไปอยู่ในเรือนอะไรเอ่ยอยู่ในเรือนของ มรณะนะครับเพราะฉะนั้นมรณะสี่ดวงล้วนเลยนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้คือมรณะทั้งสี่ดวงเลยนะครับเพราะฉะนั้นต้องระวังในเรื่องของโรคเกี่ยวกับช่องท้องเรื่องเกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของอาหารการกินได้ไหมได้นะครับผมการเจรจาค้าขายเรื่องของเครื่องมือสื่อสารได้ไหมจะเป็นปัญหาตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของน้ำดื่มน้ำปานะนะในช่วงของสี่เมษายนจนถึงประมาณเจ็ดมิยอนะครับผมยาวๆไปเลยสองเดือนเพราะว่าเป็นดาวพุธที่มนนะครับประมาณนี้เนาะโรคเกี่ยวกับช่องท้องโรคเกี่ยวกับเรื่องทางเดินหายใจได้ไหมเนาะดาวพุธเนาะ ก็ได้อยู่เพราะมันอยู่ในเรือนของดาวอังคารมันต่อท่อถึงกันอยู่เพราะนั้นโควิดมาแน่นอนนะจ๊ะระวังไว้นิดนึงก็แล้วกันคนลัคนาราศีกันแล้วไปต่อที่ในช่วงที่ หายใจไม่ถึงหกแล้วใช่ไหมอ่าแล้วก็ราศีกันในช่วงที่หกจ้าหกนั้นคือดาวอังคารย้ายอังคารย้ายไปไหนจ๊ะย้ายไปตกอยู่ในเรือนของอริอีกแล้วจ้าโอ้โหไอไอยีไอยีทั้งดวงเยยนะเนี่ยอืมเนาะเพราะนั้นดาวจากที่อยู่ในเรือนของปุตตะเนาะก็ไม่ค่อยอยากจะทำอะไรเท่าไหร่แล้วย้ายไปพอจะขยับมือขยับขาทำนู่นทำนี่นิดนึงอ้าวไปตกอริอีกนะครับอังคารคือการเดินทางความกล้าความขยันไปตกอยู่ในเรือนอริเนาะก็ต้องระวังทำอะไรก็คืออย่านอกหน้าอย่าแบบว่าเกินหน้าดีเด่นเกินตาคนเกินตาชาวบ้านเขาก็แล้วกัน สุกปากหวานอังคารรับเอาสุกปากหวานสุกก็ปากไม่หวานเพราะสุกนี้ไปตกอริปากก็ไม่หวานอังคารก็ไม่รับเนาะหน้าก็ไม่รับแขกวันนั้นนะผู้ใหญ่ก็ไม่ช่วยเหลือนะเพราะฉะนั้นดาวตกเสียเกือบหมดเฮ้ย มีดาวอยู่สิบดวงตกเสียอยู่ทั้งหมดเจ็ดดวง มีดาวอาทิตย์ดวงเดียวอะที่ดีอ่ะอืมเนาะดาวศุกร์ก็ไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องอะไรเอ่ยเกี่ยวกับเรื่องของการทำความสะอาดลานวัดห้องน้ำวัดหรือไปถวายพระไตรจีวรนะดาวอังคารก็ไปก็ถวายเกี่ยวกับเรื่องของ รถเข็นไม้เท้าคนพิการดาวพฤหัสเองก็ไปทำเกี่ยวกับเรื่องของค่าเล่าเรียนการศึกษาพระเณรเนาะประมาณนี้หนังสือสวดมนต์นะครับโอ้โหเจ็ดดวงนะครับไปต่อในช่วงสุดท้ายเลยอ่ามันพลิกกลับมาดีในช่วงสุดท้ายนั่นเองนะครับก็คือตั้งแต่วันที่แปดเมษายนเป็นต้นไปชีวิตของชาวราศีกันจะพลิกทันทีทันใดเมื่อดาวพฤหัสนั้นย้ายเข้าอยู่ในเรือนของปัตตนิและเป็นคู่ครองและหุ้นส่วนและก็เป็นเรือนของเกษตรบดีด้วยเพราะฉะนั้นจากที่เคยแย่ๆมาทั้งปีเลยนะตั้งแต่แปดพฤศจิกายนนะไล่มาเรื่อยๆนะ วันที่แปดเมษายนนั้นคือความเป็นไทยจะมากับตัวคุณแล้วจะมีผู้ใหญ่เข้ามาสนับสนุนจะมีเรื่องของการงานจะมีเกณฑ์ที่จะได้แต่เรื่องของตำแหน่งการงานเพราะว่าหนึ่งห้าเจ็ดตรงนี้ก็คือก๊กศักดินาหนึ่งห้าเจ็ดเห็นไหมครับมันเป็นปุตตะแล้วก็เป็นปัตตนิด้วยเพราะนั้นคุณมีเกณฑ์ที่จะได้ปรับตำแหน่งการงานแน่นอนนะปรับเสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยรอดาวศุกร์ย้ายก็เป็นเรื่องของการเงินรออังคารย้ายก็เรื่องของการเดินทางนะครับแล้วดาวพุธก็จะย้ายต่อนะดาวเกตก็ย้ายเข้ามาทีนี้ล่ะเฮงเฮงเฮงแน่นอนเพราะนั้นรอวันที่แปดอย่างเดียวเลยนะครับคนลัคนาราศีกันระหว่างนี้เองก็อย่าลืมนะออฟก้า ไม่ได้ออฟก้าออฟนาสกาลีอย่าลืมนะครับหน้าตาแบบนี้ก็ยังดูเป็นมิตรอยู่เนาะอ่ะสวัสดีครับ